ผิดหนูก็ว่าผิดนะคะ แต่ว่าถามว่าหลอกใครไหมก็คือลูกค้าเขาเต็มใจมาเล่น
อืม
จากระบบที่เราดูจากบ้านกันทรลักษ์นี่คือมีฐานลูกค้าทั้งหมดทั้ง
ก็รวมทั้งหมดประมาณสองแสนราย
สองแสนรายนะ
ลูกค้าครับ
เงินหมุนเวียน
สองร้อยล้าน
ตอนที่เรามารับสมัครอะค่ะเราทราบไหมคะว่าเราต้องมาทำตำแหน่งอะไร
อ่าเขารับประกาศเป็นการตลาดค่ะ
อืม
แล้วเราทราบไหมคะว่าเว็บที่เราทำเนี่ยเป็นเว็บพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายอะค่ะ
อ่าพอได้เข้ามาทำก็ทราบค่ะ
พอหลังจากทราบแล้วเราเราอยากจะทำต่อไหมหรือเราคิดว่ามันก็ทำต่อได้มันก็ไม่ได้ผิดหรือว่าจะต้องไปหลอกใครอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ่าผิดหนูก็ว่าผิดนะคะ แต่ว่าถามว่าหลอกใครไหมก็คือลูกค้าเขาเต็มใจมาเล่นอะแล้วถ้าถ้าได้ก็คือเราก็ให้เขาไม่ได้ไปโกงแบบเหมือนพวกคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ย
อืม ก่อนหน้า
อื
ก่อนหน้านั้นเราทำอะไรอ่ะ
ม
เออเพิ่งจบมาใหม่ค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาได้ให้ค่าตอบแทนเดือนเท่าไหร่ยังไงคะ
หมื่นแปดพันค่ะ
เราทำมานานหรือยัง
แล้วมีค่าคอมไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
อืม
แล้วเราทำมานานหรือยังคะ
เจ็ดเดือนค่ะ
อันนี้มีการตั้งโปรแกรมแบบว่าไม่ให้ไม่ให้คนที่เข้ามาเล่นชนะอะไรแบบนี้ไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะไม่ได้อยู่ส่วนนั้นเลย
อืม
ดูแค่ว่ายอดเงินเข้าหรือเปล่า
อ๋อเราดูแค่ยอดเงินโอนเงินอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
ฐานเดียวกันคือฝากกัน marketing ด้วยกันนะครับ คือแปะเว็บไซต์แปะลิงก์อะไรกันนะ เพื่อที่จะดึงฐานลูกค้าด้วยกันนะครับ เหมือนโฆษณาเอ่อเหมือนกับว่าเป็นเว็บของสงขลาก็มีแปะเว็บของที่นี่อะไรเงี้ยเว็บเชียงใหม่นะครับ ก็เราทำให้เราติดตามมามาได้นะครับ
กลุ่มคือตัวการใหญ่เนี่ยมีแนวโน้มลักษณะเหมือนกับคน
จะเป็นพันธมิตรกันอาจจะอาจจะรู้จักกันนะครับ
เป็นพันธมิตร รู้จักกันทั้งสามจังหวัดเลยใช่ไหม
ก็ก็มีแนวโน้มอย่างนั้นนะฮะ
พวกนี้มีฐานข้อมูลคือเป็นนายบ่อนเก่าหรือเปล่าฮะ
อันนี้ขอเวลาตรวจสอบนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ไม่รู้ถึงตัวการใหญ่นะครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวคิดว่าคงไม่นานเราคงจะทราบนะครับ
รวมผู้ต้องหาทั้งหมดวันนี้กี่คนครับวันนี้สิบเจ็ด
วันนี้ได้ผู้ต้องหาเป็นชายห้าหญิงห้านะครับ
สิบหกจุด
ส่วนที่
เพราะว่าพอเราเข้าจุดนี้เนี่ยจุดอื่นเขาเริ่มรู้แล้ว
ที่
แต่ว่าเราก็ได้ไปได้จากสิบห้าจุดที่เราไปค้นเนี่ยได้ผู้ต้องหาเพิ่มอีกห้าคนเองครับนะ
ที่จุดอื่นไหวตัวทันเป็นเพราะอย่างที่ท่านบอกไหมคะว่าเป็นระบบใหม่ของเขาที่เขามีการเซต
ระบบเทเลแกรมนะครับเขาเขาเขาเป็นการสื่อสารว่าไอ้ตำรวจค้นจุดนี้แล้วจุดอื่นก็ต้อง แต่ว่าเราพบมีการเคลื่อนย้ายผ่านทางรถตู้นะครับเขาก็มีรถตู้ไปตระเวนรับ
พาหนี
ผู้ต้องหานะครับพาหนีนะครับ เว็บตั้งเซิร์ฟเวอร์หรือการทำงานข้ามประเทศก็ได้นะครับทำให้การยากต่อการที่จะสามารถทลายได้ทุกอย่างนะครับเราก็พยายาม ติดตามนะครับจับกุมให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็อาศัยเบาะแสจากประชาชนด้วยนะครับถ้าเกิดท่านมีเบาะแสอะไรท่านก็ ผ่านแจ้งมาทางระบบแจ้งความออนไลน์ก็ได้นะครับเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม หรือว่าเบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับหรือเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 นะครับ
พวกนี้จะโฆษณาตามโซเชียลตามช่องทางต่างๆนะครับในสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ แล้วโฆษณาเริ่มแต่เปิดถ้าคุณเข้ามาเล่นเนี่ยก็จะทดลองให้เครดิตคุณฟรีก่อนนะครับหลังจากลูกค้าติดใจก็ลูกค้าโอนเงินมาเล่นนะครับ แล้วก็ตามที่ท่านรองผบ.กล่าวฮะพวกนี้มีการเชื่อมโยงจุดการตลาดกันก็ทำให้ฐานลูกค้าเนี่ยเยอะมาก ที่ นำกำลังไปจับที่ทั้งสงขลาและเชียงใหม่เนี่ยฐานลูกค้าก็กลุ่มเดียวกันนะสองแสนกว่ารายนะครับมีการจอยการฝากกันแปะโฆษณาสัมพันธ์นะครับก็จะได้มีการสืบสวนขยายผลต่อไปตามที่ท่านรองผบ.สั่งการครับ